มหาสมุทรคือฮีโร่ที่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ให้เรามหาศาล แต่การดูดซับมากเกินไปก็กำลังทำให้ทะเลป่วยด้วยภาวะทะเลเป็นกรด ภาวะทะเลเป็นกรดทำให้ปะการังและสัตว์ทะเลต่างๆ สร้างเปลือกและโครงสร้างได้ยากขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทั้งมหาสมุทร และเป็นภัยคุกคามโดยตรง ต่อแนวปะการังในอ่าวไทยและอันดามัน แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าเราสามารถเร่งกระบวนการทางธรรมชาติเพื่อแก้ปัญหานี้ นี่คือเทคโนโลยี Marine Carbon Dioxide Removal ที่กำลังทดลองจริง ระบบนี้จะใช้ไฟฟ้าและแผ่นกรองพิเศษเพื่อแยกกรดออกจากน้ำทะเล ทำให้น้ำที่ปล่อยกลับลงไปมีความเป็นด่างมากขึ้น เหมือนฟองน้ำที่พร้อมดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศได้อีกมหาศาล ที่เจ๋งกว่านั้นคือ กรดที่แยกออกมาก็ไม่เสียเปล่า สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อในอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสาหร่าย หรือช่วยปรับสภาพน้ำทิ้งที่เป็นด่างจากโรงงานได้อีกด้วย นี่คือหนึ่งในเทคโนโลยีแห่งความหวัง เพื่อฟื้นฟูมหาสมุทรของเรา กดติดตามเพื่อไม่พลาดนวัตกรรมเปลี่ยนโลกของเรากันนะครับ